สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อหยุดงานนะคะ แต่ว่าเราก็ยุ่งๆแต่เช้า วันนี้เราจะพาคนสวยมาตัดขนค่ะ คนสวยคะ ฮานาจัง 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 มองแม่หน่อยสิลูก ฮานาจัง ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างในร้านกันค่ะ 行こうよ。มา เจียวเจียว
ร้านที่เราพาฮานะจังไปตัดขนนะคะ จะอยู่ในโฮมเซ็นเตอร์ ปกติเนี่ยฮานะจังจะตัดขนประมาณทุกๆ2เดือนนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยก็อาจจะยาวไปถึง3เดือนนะคะ ถ้าหากว่าเราพาสัตว์เลี้ยงเข้าไปในโฮมเซ็นเตอร์แบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีกระเป๋า ใส่เขา เราก็ต้องให้เขานั่งรถเข็นแบบนี้นะคะ ห้ามจูงเดินเด็ดขาดนะคะ แต่ถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นของกินเนี่ย ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะคะ
すいません、予約なので、はい。花ちゃんです。ちょっと早いですけれども、11時半です。はい。はい、あんちゃん。あちょちょちょ、すいません。いやー。お座りよ、花ちゃん、お座り。
カット同じで大丈夫ですか？
そうですね。はい。
皮膚とか、どうですかね。
うん、
シャンプーっていつも
シャン、そうですよね。いつでも。
と普通のシャンプーで大丈夫です
はいはい、大丈夫です。
か？
何時ぐらいですか？
ですね。
お迎えは。
終わるのが1時、1時、2時までには終わってますね。
あ、はい。
はい。
わかりました。はい。またね、はなちゃん。頑張って。バイバイ、はなちゃん。เราจะต้องไปชำระเงินก่อนนะคะ วันนี้ค่าตัดขนลูกสาว 6,255 เยนนะคะ นะคะ ไปชำระเงินแล้วเดี๋ยวไปรับลูกสาวกันค่ะ ฮานาจังสวัสดี ค่ะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ คนสวย คนสวยไปไหน อุ้ย ฮานาจัง น่าจะคัน <laughs> มากลับบ้านลูก มาเร็ว ฮานา โอ้ยเด้อ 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 มา มา มา